สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ สวัสดีนะครับเป็นวันที่2นะครับที่ ครูเอกกลับมานะครับจากการติดโควิดนะครับผม จริงๆคลิปนี้เป็นคลิปนะครับไม่ใช่แบบไลฟ์สดนะเพราะว่าว่างพอดี ก็คันไม้คันมือเพราะทำเนื้อหาไว้ตั้งแต่2อาทิตย์ที่แล้วแล้วไม่ได้ทำ นะครับก็เลยมาอัดคลิปนะครับคลิปนี้ก็จะไป อยู่ในชั้นเรียนประมาณ 10 โมงนะครับของวันที่5นะครับประมาณ 10 โมงเช้าแล้วก็จะอยู่ในช่อง YouTube ตอน 7 โมงเช้าของวันที่6นะครับน่าจะเป็นวันอังคารเนาะนะวันอังคาร ซึ่งวันจันทร์เนี่ยเราหยุดใช่ไหมเป็นวันชดเชยวิสาขะนะครับ ก็จะเป็นวันอังคาร นะครับวันที่น่าจะเป็นวันที่6นะครับ ก็เป็นเช้าๆมาเจอกันนะครับสำหรับทางช่อง YouTube กลุ่มที่ขอมาวันนี้นะครับเป็นกลุ่มที่พูดคุยกัน น่าจะเป็นกลุ่มเรียกว่ากลุ่มเบอร์มงคล นะซึ่ง กลุ่มก่อนหน้านี้มันเป็นเลขที่โอเคไม่ใช่แนวเบอร์มงคลซึ่งเดี๋ยวครูเอกอธิบายให้ฟังก่อนอย่างนี้ว่า แนวทางเนี่ย ของตัวเลขเนี่ยมันมีหลากหลายแนวทางแต่ละคนก็จะมีมุมมองที่ต่างกันไปแต่ว่ามันจะมียุคที่เราใช้ คำแทนคำว่าเบอร์มงคลก็คือเลขมันจะโดนแบ่งประเภทนะครับแบ่งประเภทเป็นมงคลกับไม่มงคลเนี่ย มาประมาณ10ปีได้ละประมาณนี้นะครับก็จะมีกลุ่มที่มันนั่นแบบแบ่งว่าเลขนี้เป็นสีแดงสีเขียวอะไรพวกเนี้ย นะครับก็จะ คนก็เลยจะมองว่าไอ้เลขสีเขียวหรือว่าเลขสีที่มันแบบไม่พออันนั้นได้บ้างอะไรเงี้ย ซึ่งครูเอกก็เมื่อก่อนก็มองแบบนั้นแหละ นะครับแต่พื้นฐานจริงๆเนี่ยเลขเนี่ยมันสำหรับครูเอกนะณเวลานี้นะพื้นฐานจริงๆอะเลขมันไม่มีแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งพวกแบ่ง มงคลไม่มงคลนะ ซึ่งที่ครูเอกศึกษามาจากอาจารย์ของครูเอกเองเนี่ยก็จะมีแนวทางที่แบบว่า เลขเนี่ยมันบอกได้หมดว่ามันจะไปทางไหนได้บ้าง มันจะมีช่องทางของมันเหมือนเราทำถนนน่ะบางทีก็เป็นถนนลูกรังบางทีก็ทางเรียบบางทีก็ถนนปูนคือมันจะมีทางของมันแต่ก็แต่ละทางก็จะมีแนวทางที่เป็นประโยชน์ แล้วก็มีแนวทางที่เป็นของตัวเอง นึกออกใช่ไหมครับก็เส้นทางปลายทางอาจจะเหมือนกันวิธีการที่เราจะต้องเดินทางมาอาจจะไม่เหมือนกันแต่ประสบความสำเร็จได้ ด้วยวิธีที่แต่ละบุคคลนั้นเป็นนะครับ ก็มันก็ไม่ได้มองว่าใช้เลขแนวไม่มงคลแล้วชีวิตจะไม่ประสบความสำเร็จ สำหรับครูเอกนะครับครูเอกเชื่อว่าแนวทางเนี่ย มันเป็นแนวทางให้เราเลือกสมมุติว่าครูเอกชอบมองชอบเปรียบเทียบให้พูดถึงค้อนนะครับค้อนเนี่ยถ้าเราไปตอกตะปูใช่ไหมมันก็จะถูกแนวทางของมัน มันก็จะ มีคุณค่าค้อนนี่มีประโยชน์นะตอกตะปูไว้เชื่อมกับไม้หรือว่าไปทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์เป็นการสร้างบ้านส่วนหนึ่งของการสร้างบ้านอะไรเงี้ย นึกออกใช่ไหมครับแต่เมื่อไหร่ค้อนเนี่ย คนใช้เนี่ย พิเรนเป็นคนไม่ดีก็จะเอาค้อนเนี่ยไปทำร้ายคนซึ่งมันก็เป็นเหมือนเป็นอาวุธได้เช่นกันนึกภาพออกใช่ไหมครับ ค้อนนี่แหละค้อนตอกตะปูเนี่ยก็ไปทุบหัวคนเล่นเนี่ย ซึ่งสำหรับตัวครูเอกนะครูเอกมองว่าค้อนเนี่ยมันก็เหมือนตัวเลข นึกออกใช่ไหมครับ ส่วนคนที่จะกำหนดให้ไปทางบวกหรือทางลบหรือทางดีไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นเจ้าชะตา นี่แหละสิ่งที่แล้วไอ้ค้อนเนี่ยมันจะทำอะไรได้บ้างก็คือค้อนเนี่ยที่มันเอาไปทำอะไรได้บ้างนี่แหละ มันเป็นแนวทางของตัวเลข จะดีไม่ดีมันอยู่ที่เจ้าชะตาอันนี้คือมุมมองของครูเอกนะปัจจุบันนะครับณปัจจุบันเพราะนั้นครูเอกไม่ได้มองว่าเลขนะมันจะกำหนดให้คนคนนี้ต้องเป็นคนดีไอ้คนคนนี้ใช้ค้อนเนี่ยมันจะไม่ทุบหัวใครแน่ๆมันบอกไม่ได้ครับ เขาอาจจะไปทุบหัวคนก็ได้ หรือมันก็บอกไม่ได้เขาอาจจะไปตอกตะปูก็ได้เขาอาจจะเป็นช่างขยันสร้างบ้านอย่างเงี้ยก็ได้ นึกออกใช่ไหมครับแต่มันก็คือค้อนอ่ะ เพราะฉะนั้นใครที่มีเลขจะเป็นแนวเมื่อวานที่เป็น7948นะครับ หรือจะเป็นแนวนี้เป็น696 6965ที่เป็นแนวมงคลนะก็ไม่ต้องกังวล อย่าไปกังวลเลยครับมันอยู่ที่เราชอบหรือไม่ชอบแนวทางที่เราชอบไหมถ้าเราชอบเราก็มุ่งมั่นตั้งใจไปเส้นทางนี้ก็จบ นะอันนี้คืออธิบายให้ฟังก่อนมุมมองของครูเอกเป็นแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีแนวคิดที่ไม่เหมือนกันเนี่ยครูเอกก็ยอมรับฟังนะแต่เราก็จะไม่เถียงกันนะนึกออกใช่ไหมครับก็คือทางความเชื่อใครก็แนวใครก็แนวมันนะนึกออกไหม ถ้าเราคิดว่าเอาไปใช้เป็นประโยชน์ส่วนไหนได้ก็เอาไปใช้นะครับอ่ะโอเค มาดูเลขกลุ่มนี้กันเลขกลุ่มนี้นะครับเป็นเลขกลุ่มที่สามารถแยกเป็นเลขคู่3ตัวแต่ว่าได้แค่2คู่เพราะมันมีคู่ซ้ำอยู่ก็คือ6996เนาะ ก็มี69 96แล้วก็65 56นะมันก็มีแค่2คู่เพราะว่ามีเลขซ้ำปกติถ้าเป็นเลขซ้ำในเลขกลุ่ม3ตัวครูเอกจะไม่ทำนะอย่างเช่น696เงี้ยครูเอกไม่ทำเพราะว่าเอกไปใช้ไปดูเลขคู่เลยเพราะว่ามันเหมือนกันนะทำนายเพราะว่าเลขมันเดียวกันเลขมันแค่2เลขสลับยังไงมาก็เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเลขกลุ่ม4ตัวเนี่ยครูเอกอ่านตามตำแหน่งก็จะสามารถให้ขอได้นะครับอ่ะครูเอกตั้งชื่อของเลขกลุ่มนี้ว่า <coughs> สักครู่นะครับ แนวทางที่ขับเคลื่อนนะครับซึ่งคำว่าขับเคลื่อนเนี่ยครูเอกไปมองที่เลข69นะครับ69เนี่ย เพราะว่า69เนี่ยเวลา69นี่สำหรับครูเอกถ้าใครได้เรียนในชั้นเรียนก็จะรู้ว่า4 5 6สำหรับครูเอกคือเลขเกี่ยวกับการศึกษา ทั้งหมดนะ4การแสวงหา5คือการเก็บรวบรวมข้อมูลเก็บเรื่องของความรู้นะครับการท่องจำการอะไรพวกนี้นะครับเหมือนคนคงแก่เรียนนะแล้ว6คือคนที่มีความรู้และเอาความรู้ชอบเอาความรู้ไปใช้ เพราะฉะนั้นการที่จะขับเคลื่อนอะไรก็ตามถ้ามีเลข6เป็นแนวทางเนี่ยมันจะหมายถึงว่าคุณ อยากจะใช้วิชาความรู้เอาไปใช้ยังไงความสามารถนั้นจะใช้ไงให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาผู้คนแต่ว่าแนวทางนั้นเป็นแนวทางที่คุณอยากจะนำเสนอแล้วพอมาคู่กับ9มันก็เหมือนกับทำอยู่เรื่อยๆสำหรับครูเอกมันก็เลยกลายเป็นการขับเคลื่อนนะครับอ่ะมาดู หน้ากับหลังก่อนแต่กลุ่มนี้ครูเอกอยากจะพูดด้านหน้าเพราะว่าบุคลิกเขาดูดีมากนะครับ ขอพูดด้านหน้าก่อนนะ4ตัวหน้าก็คือ6965นะครับ อาจจะมีเสียงฝนเข้ามาหน่อยนะครับเพราะว่าที่อัดอยู่ฝนมันตกนะ คนคนนี้นะครับถ้าเห็นภายนอกเลยแต่งตัวดีมากนะครับแล้วก็เป็นคนที่แต่งตัวเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เหมือนเดินออกมาเนี่ยดูโดดเด่นดูดึงดูดดูน่าสนใจมีความแปลกตาสวยแบบแปลกตาแล้วก็เป็นผู้ชายหล่อที่แบบ มีจุดที่เอ้ยเนี่ยคนนี้เลยสไตล์แบบนี้ชอบเลยอะไรเงี้ยจะมีเป็นคนที่ดูน่าสนใจแต่งตัวดีครับแต่งตัวดีสะอาดสะอ้านนะครับแล้ว ที่สำคัญก็คือเขาเป็นคนที่ คือจะเรียกว่าอะไรอะแต่งตัวมักจะถูกกาลเทศะดูดีแบบถูกกาลเทศะอยู่เสมอๆนึกออกไหมเขาวางตัวดีด้วย เวลาใครมาพูดจาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ ค่อยๆพูดค่อยๆจา วางตัวดีเพราะนั้นบุคลิกภายนอกสำหรับเลขกลุ่มนี้สำหรับครูเอกมองว่า ก็ดูดึงดูดเลยนะดูดึงดูดดูเข้าถึงได้ง่ายนะครับเหมาะกับแทบจะทุกสายอาชีพเลย น่าเชื่อถือด้วยแต่งตัวดีด้วยแล้วก็มีความเขาเรียกว่าอะไร มีความสวยมีความหล่อมีออร่าในตัวด้วยซึ่งด้านหน้านะครูเอกชอบนะครับครูเอกชอบเหมือนกันในกลุ่มนี้ส่วนด้านหลังอ่ะมาคุยกันเพราะว่าเป็นชื่อของเขาเลยนะครับ ก็คือแนวทางขับเคลื่อนเนี่ย วันก่อนได้มีโอกาสสนทนานะครับกับ เรียกว่าอะไร กับคนในวงการเหมือนกันนี่แหละนะครับเรื่องของเลข6556ท้ายว่ามันมีความแบบอะไรยังไง คือครูเอกคือบอกว่า5665ท้ายเนี่ย ข้อดีนะข้อดีอันนี้ผมภาพรวมก่อนนะครับ5665ท้ายเนี่ยข้อดีคือเขาเป็นคนที่วางแผนวางมุมมองอะไรเนี่ย เก่งมากๆ แต่ข้อด้อยอ่ะมันมีนิดนึงบางคนจะชอบมองว่าเอ้ย ข้อด้อยมันสำหรับครูเอกนะครูเอกมองว่าข้อด้อยมันคือ การที่เขามองภาพนะ ที่มันเป็นของเขาเองอ่ะไม่ค่อยมองคนอื่นนะ เขาจะคิดว่าเนี่ยแนวทางเนี่ยดีที่สุดละ ถ้าอยากจะทำแบบเนี้ย ฉันว่าแบบเนี้ยดีที่สุดไม่ค่อยฟังใครนะ คือเขาจัดแจงอะไรคือถ้าเขาจะจัดแจงอะไรหรือว่าคิดอะไรวางแผนอะไรเนี่ยมันต้องเป็นแบบนั้น เขาถึงจะเอาด้วย ถ้าไม่เป็นแบบนั้นหรือให้เขาไปตามใครนะ เขาจะไม่ค่อยตามออกจะแข็งแข็งขืนขืนด้วย ก็จะเอาแบบเนี้ย ก็จะทำแบบเนี้ย ถ้า ต่ออันเนี้ย ถ้าเป็นคนดีนะ คือเขาจะรู้ว่าอาจจะต้องทำอะไรหรือไม่ทำอะไรคนเนี้ยจะเลี่ยง จะไม่ปะทะ จะแบบไม่เอาอะไรเงี้ยก็จะดีหน่อยคือมันจะไม่ได้ยุ่งกับใคร แต่ถ้าเป็นคนไม่ดีนะมีเลขนี้นะเป็นคนไม่ดีนะ พร้อมที่จะเอาผลประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ย กับทุกคนแบบวางแผนแบบโหน่ากลัวนะ สำหรับบุ้งเวนะน่ากลัวนะ แทบจะแบบเหมือนกับแบบถ้าเป็นคนไม่ดีนี่ยิ่งมันจะ ไม่เอาใครเลย <laughs> นะครับแต่ข้อดีคือเขาได้ประโยชน์ไงตัวเขาเองอะได้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือไม่ดี บางคนก็จะมองว่าเอ๊ะเคยมีคนทักว่ามันดูไม่เห็นแก่ตัวเหรอครู ให้มองงี้นะครับ คือมันดีกับเขาอ่ะใครก็อยากได้ดีกับตัวเองนึกออกใช่ไหม มันเป็นพื้นฐานของมนุษย์ต้องรักตัวเองก่อนมันผมมองว่ามันก็เป็นเลขที่คนที่รักตัวเองอ่ะ มันก็โอเคถูกไหมอีกอย่างก็ใช้แนวคิดสติปัญญาคือพื้นฐานของเลขเนี้ยทั้งไม่ว่าจะ5หรือ6ท้ายนะมันก็ดูดีทั้งคู่อ่ะ6ก็คือมีไอเดียมีอะไรเป็นของตัวเองมีความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองอยากทำอะไรก็ ดูใจตัวเองก่อนแต่คราวนี้เลขเนี้ยเลขที่เราคุยกันเป็น5ท้าย5ท้ายนี่เป็นคนที่ ชอบพิจารณาใช่ไหมมองอะไรก็จะแบบ วางแผนปุ๊บปุ๊บปุ๊บก่อน ว่าจะต้องงี้นี้ไหมจัดแจงอะไรได้เก่ง แต่ข้อด้อยของคน5ท้ายก็คือ มันไม่ค่อยฟัง ไม่ค่อยฟังใครแต่ว่ายอมรับฟังนะมันจะต่างจากเลข6ท้าย6ท้ายเนี่ย ไม่ฟังอะไรเลย แต่สลับตำแหน่งกันนะแต่ถ้าเป็น5ท้ายเนี่ยไม่ค่อยฟัง คือฟังแต่ว่าไม่ค่อยเอามาแบบมาตัดสินใจว่าเฮ้ยจะต้องไหมแต่คือฟังเพื่อทำให้เกิดแนวทางที่ดีที่สุด เป็นคนที่เก็บหอมรอมริบเก่งประมาณเนี้ยนะครับ ส่วนตำแหน่งต่อมาเป็นเลข6นะครับ เขาเป็นคนที่สามารถเอาไอเดียที่เขามองหรือว่าเก็บสิ่งรวบรวมที่รวบรวมมาเนี่ยเก็บแล้วเอาไปใช้ได้เก่ง เอาไปใช้เอาไปวาดแบบหรือว่าไปจัดการอ่ะที่ดี เอาไปจัดการเอาไปวาดแผนการอะไรพวกนี้เก่งมาก คน65ท้ายเนี่ยเก่งมากแล้วทีเด็ดสุดกลุ่มนี้นะครับตำแหน่งต่อมาเป็นเลข9พอเป็นเลข9แผนที่วางไว้ในหัวมันมักจะไปนำเสนอโดยที่คนอื่นไม่รู้ตัว ไม่รู้สึก เห็นนิ่งๆแบบเนี้ยสักพักเสนอไอเดียสักพักเสนอนู่นทำนู่นทำนี่ขึ้นมาโอ้โห เราเห็นแล้วเราเฮ้ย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 มันมาแล้วถ้ามันเป็นคู่แข่งเรานะไอคนเนี้ยถ้ามันเป็นคู่แข่งนะน่ากลัวนะครับเฮ้ย มันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยมันมาได้ไงวะอะไรเงี้ยคือจะมีลักษณะบางคนนะชอบมองว่า65ท้ายช้า แต่ถ้าคนที่เขาถูกจริตเกี่ยวกับ การมองวางแผนการวางลำดับขั้นตอนนู่นนี่นั่นก่อนที่จะทำอะไรเนี่ยถ้าเป็นคน65จริงๆอ่ะ น่ากลัว มันไม่ได้ช้านะอยู่ดีมันก็โผล่มาแต่โชคดีที่กลุ่มนี้มันมี9อยู่ตรงนั้นไง เป็นการจะออกไปทำอะไรนำเสนออะไรปุ๊บมันมาแล้วมันมาแล้วแล้วเป็นช่องทางที่มันไปได้นะ แล้วทีเด็ดกว่านั้นกลุ่มนี้ที่ผมบอกว่ามีพลังขับเคลื่อนเพราะว่าตรงที่เป็นพื้นฐานของการกระทำมันเป็นเลข6ถ้าเกิดว่าเขาจะลงมือทำอะไรหรือปฏิบัติอะไรมักจะนะครับมักจะเป็นที่ประจักษ์อยู่เสมอว่า ไม่ได้ทำเล่นๆนะทำให้เห็นนะมีเจ๋งขนาดไหนล่ะ ทำขนาดเนี้ย ที่มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บวางแผนมาปั๊บปั๊บปั๊บ นำเสนออย่างที่ใครจับทางไม่ได้เดาทางไม่ถูก ปุ๊บ เหมือนให้เรานึกภาพหนังที่มันเกี่ยวกับหรือว่าเอาความจริงก็ได้เกี่ยวกับ พวกเชฟอะ หนังที่มันเกี่ยวกับเชฟอะเกี่ยวกับพวกที่แบบว่าเหมือนไอเนี่ยจะทำกับข้าวไม่เก่งเลยนะแต่จะเวลาหนังมันแข่งกันใช่ไหมอยู่ดีๆก็เฮ้ยเฮ้ยมาได้ไงมาได้ไงโอ้โหโคตรอร่อยเลยนึกภาพออกใช่ไหมคนกลุ่มเนี่ยจะประมาณนั้น นั่นแหละเขามีพลังขับเคลื่อนที่น่าสนใจ น่าสนใจน่าติดตามน่าค้นหา นะครับ แต่ก็มันจะมีข้อด้อยคืออย่างแรกคือแน่นอนมันชอบแนวทางของตัวเองมากๆไม่ชอบตามใคร แล้วก็อย่างที่สองก็คือ อาจจะมี เขาเรียกว่าอะไร มันจะชอบทำอะไรไปเรื่อยๆอ่ะเขาจะไม่ชอบอะไรที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อะไรที่กลางทางอ่ะเขาจะไม่ค่อยชอบทิ้งอะไรไว้กลางทาง นึกออกใช่ไหมมันก็อาจจะบิดมีเหนื่อยมีอะไรบ้างนะครับ69เนาะมันก็ไปเรื่อยๆอ่ะนะครับ อาจจะมีเหนื่อยมีแล้วแต่ถ้ายืดหยุ่นเป็นนะซึ่งเรื่องนี้ก็มีความยืดหยุ่นอยู่พอสมควรอยู่แล้วถ้ายืดหยุ่นเป็นสามารถแบ่ง แยกงานต่างๆออกเป็นลำดับขั้นตอนได้ดีซึ่งจริงๆกลุ่มเนี้ย6ท้ายก็น่าจะลำดับขั้นตอนได้เก่งระดับหนึ่งแล้วล่ะถ้าเป็นนะแบบวางแผนดีๆอะไรพวกเนี้ย ผมว่าเลขเนี้ยเหมาะกับการที่คนที่ มันผมมองว่ามันไม่ได้เป็นการมี65ท้ายแล้วมันจะนิ่งอะไรขนาดนั้นมันจะไม่ขนาดนั้นไงมันจะไม่นิ่งจะเหมือนกับแบบดูเชิง เหมือนมวย boxing อ่ะดูเชิงแล้วปล่อยดูเชิงแล้วปล่อยแล้วปล่อยเรื่อยๆนะไม่ใช่แค่ประมาณแบบ ไม่ใช่แค่ มองมองไม่ปล่อยสักทีรอหมัดน็อกไม่ใช่นะอันนี้มองมองปุ่งมองมองปุ้งมองมองปุ้งเหมือนมวยที่แบบว่าออกตลอด แต่ออกแล้วได้เป้า ออกแต่ไม่ได้ออกแบบปุ้งปุ้งปุ้งชกมั่วไม่ใช่ชกมั่วนะนึกออกใช่ไหม เนี่ยผมถือว่าเป็นเลขกลุ่มที่น่าสนใจอีกเลขกลุ่มหนึ่งนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะถูกมองว่าเป็นแบบมี69เยอะให้ระวังเรื่องเงินเดี๋ยวจะข้ามไปเรื่องเงินให้เลยแล้วกัน คือกลุ่มเลขเนี่ย คุยบ่อยเลยนะครับว่าเมื่อเช้าก็ได้สนทนากับลูกศิษย์อีกท่านหนึ่งว่าคุยถ้ามันมีเลขใช้จ่ายแล้วมันมีไป5ปิดท้ายเนี่ยมันจะปิดได้ไหม สำหรับผมนะไม่มีเลขอะไรมาดับมาจับมากั้นอะไรได้ทั้งนั้นอ่ะ <laughs> ต่อให้คุณมี5หรือคุณพิจารณามากแค่ไหนนะถ้าในเบอร์คุณน่ะมันมีเลขลักษณะของการใช้จ่ายยังไงคุณก็ต้องได้จ่ายครับ ผมบอกเสมอเวลาผมสอนเสื้อสมมุติผมใส่เสื้อสีดำเนี่ย ถามว่าในตัวผมเนี่ยในเสื้อผมเนี่ยมันมีเห็นปุ๊บเห็นเป็นสีดำ ผมมีสีขาวอยู่ไหม ในเสื้อที่ผมใส่ก็มีนี่ไงอ่ะ <laughs> เนี่ย นึกออกใช่ไหมมันก็มีเนี่ย ถึงจะเห็นเป็นสีดำไงถ้ามันมีมันต้องเห็นมันต้องมีผลสะท้อนแน่นอนต่อให้มันมีน้อยแค่ไหน ต่อให้คุณมี5ทั้งเบอร์นะ555ที่บอกว่าจัดการอะไรไม่ค่อยได้ใช้เงินอะไรก็ตามแต่ถ้าเบอร์คุณมี88หรือ66หรือเลขอะไรที่มันมีการใช้เงินแค่คู่หนึ่งอ่ะคุณจะปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณจะไม่ใช้เลย เป็นไปไม่ได้ครับ มันต้องได้ใช้มันต้องมีเหตุอ่ะ นึกออกใช่ไหมมันไม่สามารถ 100% ได้ คือมันก็ต้องมีเหตุให้ออกแล้วบางทีถ้าเกิดว่าเรา คือเลข5อย่างที่ผมบอกว่าสมมติมี5มีอะไรแล้วมันแบบยึดมั่นถือมั่นมากๆว่าแนวทางนี้มันใช่มันอาจจะกลายเป็นการหลงทางได้เพราะนั้นตั้งสติด้วยเลข5สำหรับครูเองไม่ใช่เลขสตินะมันเป็นคนที่พิจารณาซ้ำไปซ้ำมา ชอบมองชอบศึกษาชอบวางแผนก็จริง แต่ถ้าเกิดมันเชื่ออะไรมากๆก็จะเชื่อมั่นมากๆหัวแข็งเปลี่ยนแปลงยากประมาณนี้ครับมันก็จะกลายเป็นข้อด้อยได้เช่นเดียวกันเพราะนั้นเราต้องมองภาพไม่ออกว่ามันจะต้องยังไงถามว่าดักได้ไหม ก็ไม่ได้ครับ เรามี69เองก็จ่าย แต่ให้มองแบบนี้ เอามาบวกลบอย่างที่ครูเอกดูในหลายๆคู่เอามาบวกลบกันนะ69 65เนี่ยหาเงินเก่งไหมช่องทางการหาเงินมีความชัดเจนไหมมีเต็ม10ครูเอกให้10เลยนะเรื่องการหาเงินนะ เต็ม10ให้10เลย ส่วนเรื่องการจัดการแน่นอนว่า69มันมีการจ่ายออกมีการหมุนเวียนรายได้อยู่ตลอดเวลาหามาใช้ไปหามาใช้ไป65อาจจะแบบหามาใช้บ้างหามาใช้บ้างใช้นะ65ไม่ใช่ไม่ใช้นะครับ หามาใช้บ้างเพราะฉะนั้นการจัดการการเงินก็ระดับหนึ่ง ถ้าเรื่องการเก็บเงินหรือการจัดการการเงินนะเต็ม10นะ กูอยากให้สัก7 7 7นะ7ถึง7ดีกว่าให้7ถึง8ไหมไม่น่าจะถึง <laughs> เพราะมันเป็น69 65เนาะ ให้7รวมกัน10กับ7ก็ได้ประมาณ8 8ถึง 8.5 ประมาณเนี้ย นะครับการเงินก็จะ ประมาณเนี้ย คือหาเก่งอ่ะแต่ก็ต้องมีใช้จ่ายบ้างก็ต้องชั่งใจว่าชอบไหมกลุ่มนี้ นะครับอันนี้ก็คือเรื่องการเงินนะอ่ะเรื่องสุดท้ายเรื่องความรัก ได้เรื่องบุคลิกที่ดูดีดึงดูดและ คนคนนี้มักจะเวลาจะชอบใครนะก็มักจะ วางตัวดีค่อยๆพูดค่อยๆคบกันไป คือถ้าเจอคู่ที่ใช่ก็จะคบกันได้เรื่อยๆคบกันได้ยาวนานนะดูแลกันดี แต่ถ้ายังไม่ได้คบหรือยังไม่ใช่เนี่ยเขาก็จะพิจารณาไปก่อน รอหน่อยนะครับคนที่ชอบคนกลุ่มเลขเนี่ยก็รอหน่อย เขาเป็นคนช่างเลือกนะ มี6ถึง2ตัวเป็นคนช่างเลือกนะช่างพิจารณาเพราะฉะนั้นถ้าใครมีแฟนที่กำลังจีบคนเลขเนี่ยก็ต้องรอหน่อยเขาเป็นคน ชอบเลือกมากกว่าโดนเลือก นะครับ ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะอ่ะ น่าจะครบถ้วนกระบวนความนะครับรอบด้านแล้วล่ะสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่ติดตามทั้งทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์ทางช่อง YouTube นะครับก็นี่คือ รีวิวเลข 6965 ในมุมมองของครูเอกนะครับผม แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเอกทำคลิปต่อๆไปนะครับก็ขอเข้ามาได้ครับตอนนี้คิวก็ยาวครับขอมาเถอะ <laughs> พยายามทำทุกวันทุกวันเพื่อให้เป็นเรียกว่าแบ่งปันแลกเปลี่ยนความรู้แล้วกันนะครับในช่องครูเอกนะครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุขมีเงินมีทองร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ